เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิล์มเดอะแทคติกกันอีกเช่นเคยนะ ก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิล์มเดอะแทคติกเนี่ยก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ส่วนคู่เมื่อคืนนี้ที่ให้กันไปสลับตัววีในกลุ่มเนี่ยก็มากันอีกแล้วนะผมเข้ากันเป็นแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะใครที่ตามเนี่ยน่าจะได้ฟินกันแน่นอนนะส่วนในไลฟ์สดของผมเมื่อวานตอนเย็นก็มีเข้ากันไปหลายคู่เลยนะที่ให้กันไปนะครับผมนะแต่ต้องบอกว่าในกลุ่มเนี่ยเน้นๆกว่านะครับผมเพราะว่าที่ให้กันไปก็เข้าไปหลายตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางของตัววีที่ให้ไปก็เข้ามานะเข้ามา2วันติดแล้วด้วยครับผมนะใครที่ตามเนี่ยน่าจะได้ยิ้มแบบฟินๆแน่นอนนะส่วนใครครับผมที่อยากจะมายิ้มอยากจะมาฟินด้วยกันแบบนี้นะก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับผมที่ @ff567 นะครับผมหรือจะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาก็ได้นะครับผมนะ ก็วันนี้ครับผมนะมีมาฝากท่านอีกหนึ่งคู่เช่นเคยครับผมวันนี้ก็จะไปกันที่โรมาเนียดิวิชั่น1นะเป็นทั้งของราปิดบูคาเรสต์ครับผมเปิดบ้านพบกับไครโอวานะ อันนี้แคปคู่นี้ครับผมเปิดมาที่ปอปาตากลมไว้ของราปิดบูคาเรสต์นะก่อนที่จะไหลขึ้นมาที่ครึ่งลูกนะครับ ก็ต้องบอกว่าลีกนี้ครับผมนะเปิดกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมว่าเปิดประมาณนี้ก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับโรมาเนียนะ มาดูเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับทางของราปิดบูคาเรสต์ครับผมตอนนี้ก็รั้งอันดับที่3นะผลงานช่วงนี้ทำได้ดีเลยครับผมไม่แพ้ใครมา5เกมติดแล้วนะ แต่ที่เกมที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะวูรุนที่มา4-1เลยนะครับผมนะส่วนฝั่งที่แม่นอย่างทางด้านของไครโอวาครับผมนะผลงานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผลงานเนี่ยหนักไปทางเสมอนะแต่เกมที่แล้วพวกเขาก็เพิ่งกลับมาเอาชนะของยูนิเวอร์ซิตาเดียครูมาได้ถึง5-0เลยนะก็ชนะท้ายตารางได้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกัน คู่นี้ผมดูแล้วเนี่ยผลงานทางด้านของไคโอวาเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับผมแต่ทางด้านของราปิดบูคาเรสต์เนี่ยทำได้ดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มช่วงนี้ที่ดีกว่าความพร้อมก็มากกว่าแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับผมผลงานยังดีอีกต่างหากนะ อันนี้แคปก็เปิดมาทางพวกเขาแล้วไหลขึ้นอีกต่างหากนะผมมองว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าทางด้านของราปิดบูคาเรสต์เนี่ยพวกเขาดูเหนือกว่านะด้วยแฮนดิแคปที่ครึ่งลูกเนี่ยผมมองว่าราปิดวันนี้น่าจะข้ามได้ไม่ยากครับผมคู่นี้ผมเลยขอมองไปทางด้านของราปิดบูคาเรสต์ละกันว่าน่าจะ เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผมนะ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมใครที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลดีๆนะไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลโครงการเนี่ยก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับผมนะที่ @ff567 นะครับผมนะก็มีแอดนำหน้าด้วยนะใครที่สนใจเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือจะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมนะเข้ามาแล้วเนี่ยรับรองว่าได้ยิ้มแบบฟินๆแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ